โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หมู่ ห้า ตำบลบุดี อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับรางวัลการประกวดการบันทึกรายงานการประชุมของสหกรณ์นักเรียนซึ่งจัดขึ้นในงานวันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงริเริ่มให้จัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนให้แพร่หลายพร้อมทั้งให้เด็กได้เรียนรู้โดยเมื่อจบการศึกษาสามารถเป็นสมาชิกสหกรณ์ที่ดีกับสหกรณ์ที่มีในประเทศได้ ดาบตำรวจหญิงอัยรัตน์อานายครูกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติบอกว่าสำหรับสหกรณ์โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติเริ่มก่อตั้งพร้อมกับการก่อตั้งโรงเรียนโดยในคาบกิจกรรมจะมีการสอนวิชาสหกรณ์ให้กับนักเรียนซึ่งจะเน้นสอนในเรื่องของการออมเป็นพิเศษส่วนสินค้าที่จำหน่ายจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคโดยจะให้เด็กนักเรียนออกไปเลือกซื้อสินค้ากับครูด้วย
ค่ะ ในกิจกรรมสหกรณ์ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ครูเป็นผู้สอนกิจกรรมนี้คือสอนยังไง ก็สอนรับจ่ายสหกรณ์การซื้อของสอนเรื่องการออมมากกว่าคืออยากให้เด็กออมอยากมีเด็กเก็บเงินพอสิ้นปีเด็กก็จะมีกำไรจากตรงนี้ เด็กก็จะรู้ว่าอ่าเขาสมควรที่จะซื้อของในสหกรณ์มากกว่าที่จะไปซื้อของร้านค้าข้างนอกค่ะเพราะว่าเขาได้ปันผลกลับมา
ด้านเด็กหญิงอัสมะเด นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติบอกว่าตนเองเป็นสมาชิกสหกรณ์มาสี่ปีแล้วอีกทั้งยังเป็นคณะกรรมการของสหกรณ์โรงเรียนด้วยสำหรับการจัดตั้งสหกรณ์ในโรงเรียนนับว่าเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเศรษฐกิจและสังคมทั้งในชนบทและในเมืองอีกทั้งยังช่วยสร้างการมีส่วนร่วมและเสริมสร้างการเรียนรู้วิถีแห่งประชาธิปไตยและยังเป็นการปลูกฝังเยาวชนในเรื่องหลักการสหกรณ์ที่ถูกต้องซึ่งนำไปสู่การขยายผลนำไปใช้ปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันอีกด้วย